สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขดับนะครับ ในส่วนของ บนนะครับผมก็เป็นการ เอาแนวทางมานะครับผมเป็นแนวทางกว้างๆนะครับผมโดยผมจะใช้ สูตรเลขดับสนิทนะสูตรเลขดับสนิทหมายถึง นะครับ สูตรสถิติตั้งต้นของช่อง ตั้งแต่ทำมานะครับสถิติก็คือดับสนิท นะครับสถิติตั้งต้น 16 มีนาคม 2562 นะครับจนถึง วันที่ 16 เมษายนนะครับผมก็ 47 งวด ดับสนิทติดต่อกันนะครับไม่ใช่ดับสนิทรวมกันนะเป็นการดับสนิทติดต่อกัน 47 งวดก็คือไม่มานะครับเลขตัวนั้นไม่มานะครับนะสูตรหลักร้อย นะครับผมก็ หลุดนะครับผมหลุดเลข7นะครับ787หลักร้อยนะครับหลุดนะเดี๋ยวผมพูดเบื้องต้นก่อนนะครับหลักร้อยก็คือหลุดนะครับผม นะก็จะเหลือนะครับวันที่2พฤษภานี้ก็จะเหลือแค่2สูตรเท่านั้นหลุดได้ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูทำไมถึงเป็นเลขดับสนิทนะครับผม นะมาดูหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยนะครับผม079นะอันนี้งวด16เมษายนนะ079นะครับ079นะครับเลข7เราดับ แต่มันหลุดนะครับผมหลุดมาที่7นะครับ ซึ่งหลักร้อยนี้ก็คือยากหน่อยนะยากหน่อยนะครับผมก็ผมเอามาเป็นแนวทางเฉยๆ นะครับผมแล้วก็หลัก10บนมาดู13459นะครับผม13459ได้ยังไงนะครับดอกจันหมายถึงดับสนิทนะครับ13459นะครับนี่คือดับสนิทนะครับ นะผมพูดในเรื่องของดับสนิทก่อนนะส่วนตัวเลขอันนี้คือมันเป็นเลขดับเฉยๆนะครับดับรวมนะครับ นะ13459ก็จะได้02678นะครับนี่คือเด่นนะอันนี้แถวนี้ดับแถวนี้เด่นนะ02678นะครับเข้าที่เลข8นะอันนี้แนวทางกว้างๆนะครับผมหลักหน่วยบน012389 012389นะครับผม นะ012389นะครับผมเนี่ย012389นะครับ012389ก็เหลือ4567นะครับ4567ก็เข้าที่เลข7นะครับ2ตัวบนก็จะเป็น87นะ87นะครับผมส่วนหลักร้อยเราหลุดนะครับผมหลุดนะ ทีนี้มาดูในส่วนของวันที่ 2 พฤษภานะครับหลักร้อยเราหลุดก็เหลือแค่2สูตรเท่านั้น นะครับนี่เหลือแค่2สูตรก็จะได้2และ8เป็นเลขดับสนิทนะครับ47งวดติดต่อกันนะแถวนี้นะ47งวดติดต่อกันเลยนะครับก็จะเหลือ0 1 3 4 5 6 7 9นะครับเด่นเยอะมากเลยนะครับนะ เอา3ตัวไม่เอาเอา2ตัวก่อนนะครับเดี๋ยว3ตัวได้ค่อย ไปคัดทีหลังนะครับผม นะเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับมาดู ทำไมถึงได้นะครับผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดนี่ เห็นไหม2และ8ที่เป็นกาดอกจันไว้นะครับหลักร้อยนะ2และ8เนี่ย2และ8นะครับผม1 3 7 8 9 0 3 0 3 อ่านผิดละ0นะครับ0 3 7 8 9นะครับเนี่ย0 3 7 8 9นี่คือดับสนิทนะ เอาเลขดับก่อนนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยนะหลักหน่วยบนนะ4 5 6 7 9 4 5 6 7 9นะครับผมเนี่ย4 5 6 7 9นะครับผมนี่คือเลขดับเด่นก็จะได้นะครับผม1 2 4 5 6นะครับผม0 1 2 3 8นะครับก็คัดมาจากดับนี่แหละคัดมาจากดับนี่แหละนะครับ0 1 2 3ดับ4เด่น5ดับ5เด่น6เด่นเนี่ย7 8 9ดับเนี่ย คัดแบบนี้เลยนะครับผม0เด่น1เด่น2เด่น3เด่น4ดับ5ดับ6ดับ7ดับ8เด่น9ดับเนี่ยคัดแบบนี้นะครับผม นะ คัดแบบนี้นะครับ ผมจะเน้นไปที่2ตัวบนก่อนนะ2ตัวบนนะ ได้แบบนี้ครับผม1 0 1 1 1 2 1 3 1 8นะครับเนี่ย1 0 1 1 1 2 1 3 1 8เนี่ย ก็จะเป็นเลข2เนี่ยเลข2เลข4เลข5เลข6เนี่ยครับเป็น1 2 4 5 6ก็จะเป็น1 2 4 5 6เนี่ย นะครับ2 0 2 1 2 2 2 3 2 8 4 0 4 1 4 2 4 3 4 8 5 0 5 1 5 2 5 3 5 8 6 0 6 1 6 2 6 3 6 8นะครับผม นะ ผมว่าน่าจะระวังเลข2นะครับผมนะวิ่งน่าจะเป็นเลข2หรือเปล่านะครับผม เลข2นะครับผม อันนี้ผมคัดเฉพาะเลขดับสนิทนะ ยังไม่ได้คัด รายละเอียดนะครับก็คือคัดให้มันน้อยลงกว่านี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นแนวทางนะครับ นะเป็นดูเป็นแนวทาง ของสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับสำหรับช่องของ ของผมที่ทำไว้นะครับก็จะเป็นเลขดับหวยเด็ดนะครับงวดที่แล้วก็จะเป็น901456 901456นะครับก็เข้าที่56ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น901456เหมือนกันก็เข้าที่05นะครับ05อันนี้56งวดที่แล้วเข้านะครับเข้า2งวดติดในส่วนของล่างสำหรับงวดนี้ก็จะได้012 567นะครับ567ถ้าให้จับกันก็จะมี12อยู่นะ1 2 1 1อะไรอ่ะ เนี่ย1 2 1 1 2 2 1 2 0ผมว่าเน้นไปที่เลข2นะครับ บนนะ เน้นไปที่เลข2 0ก็น่ากลัวนะหลักร้อยนะครับผม0ก็น่ากลัวหลักร้อยนะครับ012หรือเปล่านะครับ ผ่านไปนะครับมาดูชุดเล็กชุดเล็กก็เข้าเหมือนกันนะครับผม นะชุดเล็กเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย87แล้วก็56นะครับ ส่วนงวดนี้ก็จะเป็น890 6712นะครับมีเหมือนกันเลยนะครับ0126 0126เนี่ยมี4ตัวนี้มีนะครับ0126แล้วก็มาดูบางกอกทูเดย์นะครับ126นะครับผม126ก็ Daily New นะครับผม Daily New 126นะครับผม ก็มี8กับ9ด้วยนะมี8กับ9ด้วยนะที่มันซ้ำนะส่วนช่องของผมไม่มีนะครับส่วนชุดเล็กก็มีนะครับ89เนี่ย89นะ89นะครับ อันนี้ก็มี3อันนี้ก็มี3นะโอเคนะครับผม นะก็เดี๋ยวให้ดู ชุดนี้ก่อนนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับผมเป็นไปได้หมดนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นผมยังไม่ได้สรุปนะครับผม ไม่ได้สรุปหรือตัดให้นะครับแต่ เดี๋ยวผมจะ น่าจะนำเสนอในส่วนของเลขวิ่งนะครับผมแต่เสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวจะเป็นการให้แนวทางเลขดับกว้างๆของหน่วยล่างนะครับ หลัก เลขดับล่างนะครับผมแนวทางเลขดับล่างนะครับผมนะเสร็จจากคลิปนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะครับผมแจ้งเตือนนะครับเพราะว่า คลิปผมจะลงเยอะหน่อยนะครับผมก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ได้แล้วแหละนะครับผม สูตรดับเยอะเหมือนกันนะครับแต่มันสูตรดับที่มันซ้ำกันนะครับเนี่ยนะ สองสูตรบอกว่าเนี่ย ดับเนี่ย มันเยอะครับสูตรดับสนิทเยอะแต่ผมอยากจะให้แบบว่ามัน มันไปแบบว่าสูตรดับต่อสูตรดับก็คือ สูตรละเลขนะครับอันนี้มัน2ตัวเลขเดียว2สูตรเนี่ยครับ4 5 6เนี่ยนะ2สูตร2สูตรเป็นดับสนิท เนี่ย เลข4ก็ได้2สูตรนะครับผมอยากให้เป็นแบบว่า เป็นดับสนิทปุ๊บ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 เหลือแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะมันไม่ถึงโอกาสนะครับ นะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวแคปไว้ก่อนก็ได้นะครับชอบหรือไม่ชอบก็มันเป็นแค่แนวทางเป็นสูตรนะครับสูตรที่ทำออกมาได้แบบนี้นะครับผมนะผมว่าน่าจะ มีโอกาสแหละนะเพราะว่า อย่างงวดที่แล้วก็เข้านะครับที่87นะเนี่ย นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ